<laughs> ไหนมันเปียกยายล้างเมื่อเช้านี่
เกิบค่อยได้แสง
เกิบพุ่นพุ่นจ้ะพุ่นพุ่น
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเฝ้าลูกอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าเดี๋ยวมาเราคือไง สิเล่นแต่เช้าเนี่ย
มันเปียกอยู่ยายสิเออเปียกเปียก หลานตื่นตี 3ยายก็ล้างเฮียนตี 3ละ มันย้ำเขามาเล่นมันเออเอาขึ้นไปนา ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย
บ่มันยังบ่สูงเดี๋ยวมันปีนหนีไปไรลงหัน
เมื่อไหลไหมไหลอยู่บ่ เออคือจะอยู่เนาะ ปานมาหลานเพิ่นนั่น บ่ดื้อ
บ่ดื้อ
<laughs> บ่ดื้อเลยเห็นบ่ หลานบ่ดื้อเลยพี่น้อง แดดออกแล้ว
บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อนน้องพลอย
เปิดไม่ได้เปิดไม่ได้ล็อกล็อกล็อก
ไปแล้ว <coughs> มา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 ดูนี่มาดูมาดู
อุ้ยไปเบิ่งกับแก่กับแก่
ไหนไหน
อุ้ยกับแก่กับแก่ไปเบิ่ง
ผีผี
ไปเบิ่งกับแก่อยู่ในเฮียนน่ะไปเบิ่ง
ทั้งผีทั้งกับแก่ <laughs> เออไม่ไปหรอกไม่ไป เออไหนไหนดูย่าย่าไปหาหมอแล้วย่ารีบมานะดูมาส่งมาส่งมาส่งตรงนี้มาส่งตรงนี้เอาส่งย่าตรงนี้เอาส่งย่าก่อนส่งย่าก่อน ย่ารีบไปรีบกลับมานะ ย่ารีบไปรีบกลับมานะย่านะ โอ้ย่ากลับมาแล้วลูกหนึ่ง เหมือนย่ากำลังจะกลับมา นั่นเดี๋ยวกลับมานะบ๊ายบาย โอเคย่าไปแป๊บเดียว โอ้ย่าไปแป๊บเดียวลูกย่าไปแป๊บเดียวย่ากลับโอ้ติดยาแล้วบัดนี้โอ้ติดยาแล้ว คนติดยาแล้ว อะไรลูก โอ้หวีผมเหรอลูก มาให้น้องเพชรหน่อยหวีผมหนูไปเอาให้พี่ให้น้องหน่อยไปหนูไปเอาให้น้องหน่อยให้ไปหนูไปยื่นเอาเถอะ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเออโอ้ขาดีโอ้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 ยเอาขาเคลียร์มาได้อีเดียเอาก้มลงเอาบัดนี้ฉลาดบ่บัดนี้เอาก้มลง ก้มลงเอา นานอุ้ยเก่งเอาให้น้องโอเค เอาน้องทำไมโยนออกไปอีก โอ้ยน้องกับพ่อน้องเอาเนี่ยถึงไหมลูกถึงไหม ไม่เอาเอาลงมาอีกข้างล่างเอาลงมาข้างล่าง อ่ะ เอาตำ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 โอเค ใครมาลูก เอาสวัสดีให้หน่อยเวลา สวัสดีค่ะ หนูสวัสดีก่อนลูกสวัสดีคุณป้าก่อน
เอาหน่อยหล่นค่ะหล่น
อ่ะสวัสดีก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะก่อน เอา ไม่มีเลย เออเอาขอบคุณก่อน เอาขอบคุณคุณป้าก่อนลูกขอบคุณค่ะก่อน
เปียก
อ๋อเปียกเปียกเปียกใครล่ะ ขี้โพเปียก หนูเพิ่งตื่นค่ะไหม
เปียกเปียกเปียก
มาเปียกเปียก ไหนไหนไหนเปียก
เปียก
เออพลอยใครทำ ใครทำนะ
เพราะว่าจะอยู่บ้านนี้
จ้ะ
ว่าจะอยู่เตย
นี่หวยเตย
บัวเพราะว่าจะเมื่อบ้าน หนูกับหัวก็ไม่ตะวันบา
เต้
จ้าหนูไปร้านละวัน
เอาเต้
ไม่ตะวันบาน้องยายโตไหม
เอาบ่
บ้านอยู่ซอยสาม
มาหมู่ไม่หวังมาหาไม่หนูอยู่มัน
จ้าระวังค่ะ
เออมานี่ได้บักฮงให้
เก็บเขา
เต้
เขาหนูก็มาจากเยอรมัน
มาตลอดไปนี่
มันมาจะซื้อได้ที่เดียว ไม่สองเดือน
ไปง่ายวะ
วันที่20เดือนหน้ากลับ
เต้ เอ้ยไปมา
จ้า
อัน มาเมื่อวานเดี๋ยวไปฉีดวัคซีนให้เขา จ้า วันนี้ก็สิได้ไปหาเที่ยวหาเล้าเขาละเพราะวันมันอยู่น้ำ คันเฮามาสิมึงสิเมียมึงสิมาเมื่อไหนวางสิเนี่ย
ไม่ใช่อยู่กับใคร
อยู่กับหลาน อยู่กับหลานอยู่
มันก็หัวก็ออกไปบ้านบากหัวก็ไป
นี่
เก็บไข่หัวก็ไปหามา
จะคือหุ่นดีแท้เนาะโอ้บ่อ้วน ดีให้
อ้วนอยู่
เฮียโตก็อยู่ดีสำบายตัว
สิยกเยี่ยนให้ลูกตัวมา
นี่
ยกเยี่ยนอยู่ตรงหน้า
ไอ้กล้วยที่ออกงั้น
บ่ก้อย
ไอ้ก้อย
กล้วยก็อยู่นี่เด้
ได้ใส่
อัน อยู่แถววัดกลางมันเฮ็ดงานอยู่
ไปงานนี่เถี่ย
การเฮ็ดงานที่เสริมความงาม
อ๋อ
อยู่บนน้องคน
ที่
เฮ้ยน่าอารมณ์ดีแท้
เจ้าได้ลูกเจ้าคนบ่
อลิสา
นั่นแหละ
สิมาอยู่ที่สิไปเฝ้าไปหายายอยู่
ที่
อันนี้ยายที่หนูก็บ่เห็นเจ้าแต่หนูเห็นยายว่าเจ้าไปหวยเตย อันว่ายายก็บ่เห็นอันหลานแต่ไปเตยอยู่ด้วย ไปหวยเตย
ไปเขาบ่อน ไปอยู่ตั้งโดนเติมแล้วพอมากับแม่มาสิจังได๋มาเด้ แม่นั่นก็สิอยู่น้ำยายเฮ็ด ลาดเฮ็ดหยังอยู่เฮ็ดเหล้าเขาหัวตะแล้วเฮ็ดหยังสินะ
แม่มาถึง
บ่แม่อยู่กรุงเทพพุ่น
ไงมันเป็นไร
ไงบ่ <laughs> ย่าเสียผ้าเขาเดี๋ยวใหญ่เนี่ยน้องเท่าก็ได้ใส่เบอร์นั่นวะ
ให้เป็นไผ
นี่รถฮะ
ให้เป็นไผลง
โอ้เบิ่งอยู่ อ่ะลูกจ้าลุกขึ้นนะเออขึ้นเอาจูงมือน้องขึ้นหน่อยลูกจูงมือน้องขึ้นหน่อย น้องพี่พลอยเออจูงจูงอ่ะจูงจูงเปลี่ยนเปลี่ยนยานตะเปลี่ยนย่างเดี่ยวคนนี้ อ่ะระวังระวังนะลูกเอ๊บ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 จุ๊บ
จับปะคอย
ปลาค่อแม่ป้ารุนว่าสิเอามาให้แม่ยายหนูป่น อันบัดไปเห็นมันบัดว้าย บ่หนีจากหั้นแล้วบัดนี้ บ่ออกก็บ่ได้
จับมือหน่อยไหม จับได้ไหม จับได้ไหม
จ้า จ้า ไหนจับได้ไหม โอ้ จ้า จ้า
เปียก
โอ้ เปียก เปียก มื่น มื่น เออ มื่น โอ้ มื่น มื่น เออ มื่น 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 เปียก เปียก มื่น มื่น หนึ่ง สอง จึ้ม เออ เออ ถอย ถอยมา ถอยมา ถอยมาลูก ถอย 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 ป้าไปแล้ว ป้าไปแล้ว สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะก่อน จ้า เออ รถ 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 เออ เออ รถอะ เหยียบ เหยียบอะไรอะลูก อู้ เหยียบอยู่เทิงฟ้า เหยียบใคร อู้ เหยียบอ่อน เพราะหมู่เจ้าเว้าดู เหยียบอ่อนสิลูก อ่ะ เหยียบตามหัวแตกไหม เออ หัวแตกแล้ว เออ แล้วก็อยู่บนฟ้าเหรอ
หัวฟ้า
เออ รถนี่รถชน ใกล้สิเป็นเรื่องเป็นราวแล้วพี่น้อง เออ รถชน เออ รถเหยียบ รถชน รถเหยียบ โอ้ เออ ใกล้สิเป็นเรื่องเป็นราวแล้ว เฮ้ย แต่ละเรื่องนี่ เออ ระวังเมินเด้อลูกเด้อ จ้า ระวังเมินเด้อน้องเพชรเด้อ จ้า ระวังเมิน เออ พี่พลอยปล่อยผมว่าพี่พลอย จ้า พี่พลอยยังไม่ล้างหน้า <laughs> เอ้า หนูไม่เหนื่อย หนูกำลังฝึกปอดตา หนูกำลังฝึกวิทยายุทธหนูอยู่ ถอย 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 อะไรล่ะลูก เอาทิ้งนะลูกนะ ทิ้งนะ